ผมเชื่อว่าทุกอย่างในโลกที่มันมีความงามและคนสร้างขึ้น เป็นศิลปะหมด คอร์สนี้มีชื่อว่าเทคนิคขั้นสูงสร้างงานศิลป์ AI ไร้ขีดจำกัด Midjourney PRO Technique by Methakawee สวัสดีครับ ผมเมธากวี สีตบุตร ผมเชื่อว่าบางครั้งศิลปะก็ดูง่าย บางครั้งศิลปะก็ดูยาก แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งมันมีความงามที่ยากจะมีนิยามที่ตายตัวครับ
ทำไม Generative AI จึงสามารถสร้างความคิดหลุดกรอบที่มนุษย์ธรรมดาไม่กล้าคิดได้ครับ
เพราะบางครั้งเราอาจจะจัดเรียงในรูปประโยคที่แปลกประหลาด ผมเชื่อว่ามันสามารถสร้างมุมมองแล้วก็ทัศนคติในการสร้างสรรค์งานแบบแปลกๆและใหม่ ๆ ได้มากขึ้นครับ
วิธีทำงานกับ Midjourney เพื่อให้ได้ภาพที่หลุดกรอบหลุดโลกนั้น ปกติคุณเมย์ใช้วิธีคิดทำผลงานออกมาอย่างไรครับ
ส่วนใหญ่ผมจะใช้การผสมนะครับ เอาโครงสร้างจาก process แรก ๆ หรือว่าเป็น keyword ที่เป็น subject หลักใส่เข้าไปก่อนนะครับ โดยผมสั่งลักษณะของการเรียกว่า random reference style บ้างเป็นบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่ผมจะมีสต็อกไอเดียอยู่ในหัวอยู่แล้วว่า point ที่ผมอยากได้ guideline ประมาณไหน อย่างถ้าเขาทำอวกาศกันผมก็อยากได้อวกาศแบบเรื่อง Ant-Man ให้มันเป็นประหลาดประหลาดมีสีสีแต่มีความเป็น realistic ผมก็จะโฟกัสเฟ้นหาคำที่แทนที่เราจะใช้ Space ใช้ Galaxy ใช้ Cosmic ใช้ Universe ผมอาจจะใช้อันเนี้ยไปอันแรกนะครับ แล้วก็สั่งพารามิเตอร์ให้มีค่าแปลกๆ เพื่อหลุดบางอย่างออกมา แล้วก็เอาคำนั้นเนี่ยไป describe โดย ChatGPT หรือว่า AI describe ตัวอื่นๆ หรือแม้กระทั่งตัว Midjourney เอง เพื่อให้ได้result ที่มันน่าสนใจ พอมันได้มาแล้วเนี่ย ก็จะไปโฟกัสดูว่ามันมี keyword อะไรที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนแปลกประหลาด แล้วก็จะเอาสิ่งนั้นมา test
รูปที่แปลกแตกต่างจาก Midjourney จะมีบทบาทต่องานศิลปะในอนาคตอย่างไรครับ
ผมเชื่อว่าทุกอย่างในโลกที่มันมีความงามและคนสร้างขึ้น เป็นศิลปะหมดนะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดมา แล้วก็ถามว่ามันจะมีสิ่งใหม่ไหม ผมว่ามันมีในมุมมองที่แปลกประหลาดมากกว่า มันถึงจะใหม่ ผมไม่ได้จับพู่กัน แต่ผมพิมพ์คีย์บอร์ด ผมก็ตีความว่าผมเป็นผู้ประพันธ์ keyword ดีกว่า ถ้าคุณกำลังหาวิธีสร้างงาน ที่มีความแปลกและแตกต่างจากเดิมคอร์สนี้คือคำตอบครับ
ถ้าคุณอยากจะใช้ Midjourney ในการสร้างงานที่หลุดกรอบความคิด คุณต้องห้ามพลาดคอร์สนี้ครับ